สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เมื่อนี้นะคะก็ได้เดินทางมาหามาดามอีกครั้งนะคะ จะพามาถามมาดามไก่หอดมือแล้วนะคะคุณผู้ชม มาดามเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะ หรือว่าจังใดนะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะ
เอาผู้อาจจะมีไผมาลงป่า
เออหมูสิมา
สวัสดีค่ะ
ตามเป็นเสียงมาดาม
เอาสวัสดีค่ะแม่หมูสวัสดีค่ะ
จะมาลงป่า อ้าว
<laughs> เขาสิมาลงป่า
หมีขาวกับชานม
หมีขาวชานม
มาเลยลูก
เอาเจลอตเตอรี่เพิ่นกลับไว้แท้
หมีขาวกับชานมหมีขาวหมีขาวมาลูกมา
เพิ่นสิไปเชียร์อีหยังก่อ ฟุตบอลหรืออีหยังก่อบอลเล่บ่
อ๋อ
อ่า
เจ๊เด็กหน่อย
เชียร์เด็กน้อยเขาโทรมาเขาเลยฝ่าวเมื่อ
อันนี้ชานม
มาเล่น
ไผนอโซมาเนาะ
อันนี้หมีขาว
จักผู้ใดผู้โทรมากองเชียร์เพิ่นนั่นล่ะ
บ่
อืม อ้วน
ไปนั่งบ่นี่ ไปนั่งบ่นี่ ไปนั่งบ่เถาบ่นี่
มื้อนั้นฝันอยู่มื้อนั้นลืมเว้ามื้อเช้า
บ่
ยืนบ่
ลืม
จังว่า FC กับ
ฝันอยู่แมันบ่
ฝันอยู่
FC ก็รออยู่เด้
ฝันว่าไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่
บ่เอาเดี๋ยวจังเว้าท่านผู้ชม
อ่ะ
เรื่องบรรยากาศลมแห้ง
ลมแห้งพุ่นน่ะบักท่านไปไทยแล้วบ่
แต่
เนี่ย
มาดามไปดูถ้าเราชมบ้านสวนมาดาม
ไปหากินแล้ว
มื้อเช้าเดี๋ยวบักท่านไป ว่านี่ก็ให้หมู่
เมื่อเช้าเห็นไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่บ่
อ่า
จะเอาลอตเตอรี่
ไปเอาลอตเตอรี่ไปเอาลอตเตอรี่
อ๋อมาดามผมสั่งลอตเตอรี่ไว้ทั้งคืน
บรรยากาศบ้านมาดามค่ะคุณผู้ชมพุ่น
ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่มาบ้าน
ลมลื่นดี มีผลไม้มากมาย
คนพุทธา
มีทั้งพุทรา
เอาบ่ต้องให้สั้นเลยมาดาม
เนี่ย
คุณนะ
มื้อเช้าเดี๋ยวลงหลายเลยดิ
เบิ่งหมากมันท่านผู้ชม
มีทั้งละมุด
มีอัน
แม่นบ่พี่มาดาม
เออ
ต้นละมุดปะนี่
ละมุด
ต้นหมักท่าน
มีพุทราละมุด
ข้างหลังก็เป็นบ่อปลาบ้าผู้ชม
มีละมุด
พุทรา
จ้ะ
ท่านผู้ชมบ่อปลา
ที่สองต้นเป็นต้นหนึ่งกับนั่นที่กันนี่ค่ะ
โอ้
บักม่วงกับบักม่วงหลาย
ละมุดละมุด
มีของกินทุกอย่าง
อ่ะ ฝรั่งก็ออกแล้วฝรั่งอันสีชมพูนั่นล่ะ
อันนี้ละมุดยังนี่มันคือ
ละมุด โอ้ยหวานแท้เด้นี่
เป็นจังซี่
ละมุดกรอบแหมเอาหน่อยเขาก็ออกแหมพ่อเฒ่า
อืม
มันเขาก็ออก
บ่
น้อยๆ
เอาหน่อยๆมันจักหน่อยมันก็ใหญ่
ขึ้นหน่อยๆลมแห้งเนาะ
มีผลไม้เกือบทุกอย่างยกเว้นทุเรียน
ลมแห้ง ยกเว้นทุเรียน
บ่อปลา
ส้มโอก็มี
ช่วงบ่ายผู้ใดจะมาลงปลาก็
ส้มโอก็มี
หม
มาดามู
สิมาใส่ดัง
จะมาใส่ดัง
จ้ะ หมูสิมาใส่ดัง
เมื่อนั้นคือเห็นไอ้
ฮะ
ลงหลานมาบ่
ร้าน
มาซีดเบ็ด
มาซีเบ็ด
ได้บ่ละปลา
ได้ 10 กว่าโต
ได้10 กว่าตัว
ได้10 กว่าโตก็พากันโดดน้ำเล่นตุ้มตุ้มนี่
บริเวณ เอาบ่หนาวติเด็กหน่อย
บ่ว่าได้เด็กน้อยบ่หนาวเด้
เออเด็กน้อยมักน้ำเนาะมักเล่นน้ำ
บรรยากาศร่มรื่น
อุ้ยลมครับชมลมเสียงลมจะดังเนี่ย
เจ้เจ้เพิ่นมาบ่ก็ย่างเลาะบ้านนี่ล่ะเลาะ
ยางเลาะนี่วะ
อ้อมสาเลยแมันบ่
โอ้
อ้อมสา
สานี่ปลาหลายเด้อท่านผู้ชม
พุ่นพุ่นพุ่นบ้าวเฒ่าลอยอยู่พุ่น
ปลา
ป้าล่ะ
เบิ่งตัวปลาเนี่ย
อันนี้ลูกมันได้นี่
ปลาพุ่นตัวปลา
ตัวใหญ่บ่ทันละขึ้นมา
พุ่นอ่ะ
มันมาตากแดดเด้เนี่ย
เอออาบแดด
พุ่นอ่ะ
มาฟิงแดด
ปลาพุ่นอ่ะ
ป้าล่ะ
พูดอ่ะ
ตัวใหญ่บ่ขึ้น
พัดปลาคอบ่พุ่นอ่ะ
ปลาคอก็มี
เห็นว่า
ป
ตัวบักใหญ่
มันน่ะมาดามพุ่นน่ะปลาคอน่ะ
าด
โอ้เออแม่น
พุ่นน่ะปลาคอใหญ่พุ่นน่ะท่านผู้ชม
ว่า
เห็นบ่
มีตัวใหญ่กว่านี้
ว่ามันแขน้อยเนาะ
นั่นเห็นบ่ครับ
มันเขียหน่อย
พุ่นน่ะปลาคอใหญ่อยู่กลางน้ำน่ะ
ปาดล่ะ
นั่นโอ้เพิ่นมุดลงแล้ว
มื้อแลงนี่ล่ะเขาสิมาจัดการ
อื
<laughs> บ่าย 3นี่ล่ะ
มปลาคอใหญ่
มีป่านานาชนิด
ปลาด
ปลาหมอปลาดุกบ้าน
อันนี้ปลานิ่นหลาย
ปลาช่อน
ปลาช่อน
เอา
ปลาช่อนบ้านบ่
ปลานิล จ้ะ
ยางเลาะแล้ว
บ้านเบิด
บ้านเบิด
ไปนั่งคุยกันบาดเนี่ยนั่งนี่บอก
ไป นั่งนี่แล้วยังพุ่น
เอานั่งนี่ก็ได้
เอาสมุดข่อยอยู่พุ่น
ยูนไปเอาไปพุ่นท่านผู้ชมนะครับผมไปบ้าน
ไป
อ่ะไปต่อ
พุ่นละ ถ้าเลาะมึงจักหน่อย
กลับขึ้นไป
บริเวณกว้างขวางพุ่นมีต้นไม้ดอกพุ่นน่ะ ช่วงปีหลังปีใหม่แฟนเพิ่นก็จะมาเพิ่นก็จะได้ไป
จ้า
พุ่นแล้ว3 เดือนบอกมาดาม
จ้าเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์จะมาช่วงเดือนกุมภา
กลางเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ
ทางเดือนกุมภาพันธ์จะมา
ชานมกับหมีขาว
ชานม
เอาคุณผู้ชม
นี่ชานม
หลังจากมาดามผ้าทั่วแล้วบัดนี้
ชานมชานมชานมชา
เออ
ก็จะมาฟัง
นมชานมหมีขาว
ความฝันน้ำกันกับตัวเลขเนาะพี่มาดาม
หมีขาวกับชานม
จ้า
ว่าไงลูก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 
สั่งลอตเตอรี่น้ำเจอีก
บ่
มื้อเช้าลืมค่ะแต่เว้า
ได้บ่ล่ะสั่งได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
เอามา
เอาอันบ้านเลขที่เจนั่นล่ะ
โอ้บ้านเลขที่เจ
ฝันมาจังไหน
ฝันว่าอั่นไปบ้านเจมันว่าไปนั่งกินข้าวอยู่เฮียนเพิ่น
ฝันว่าได้ไปกินข้าวอยู่เงี้ยเจลอตเตอรี่
แม่นจ้าแล้วว่า คันเลขเพิ่นบ่เข้าก็สิบ้านเลขที่เพิ่นคือใด
คือว่าน้องไส้โทรมาอย่าง
แม่นน้องชายโทรมาฝันว่าบ่เคยโทรมาจักเที่ย10
เห็นมาดามบ่
ปี20 ปี
น้องไส้มาดาม
ฝันว่าข่อยตายว่าซั่น
เออ
ข่อยก็เลยบอกซื้ออายุข่อยแล้ว
อายุมาดามเท่าไหร่ล่ะ
อายุข่อยอั่นสิ48แล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันเต็ม
อืม
ข่อยก็เลยว่า47 48เด้อข่อยว่าจั่งซี้
อืม อืม
ว่าสิเต็มอีก2 เดือนจั่งสิเต็ม
อันนี้น้องไส้ฝัน
น้องชายฝันโทรมาถาม
มามาดามตายฝันมามาดามเสียชีวิต
แม่น จ้ะ
เอาอย่างนั้นคือแหนกันระบาดเนี่ย
ก็เลย
คือแหนกันล่ะคือแหนขากันระบาดเนี่ย
<laughs> เออ
นะ
แล้วก็บ้านเลขที่เจ้ท่อนตัว
บ้านเลขที่เจเพิ่นบ้านเลขที่ 167บ้านเลขที่เจลอตเตอรี่
167 จ้ะ ฝันว่าไปนั่งกินข้าวกับเพิ่น
เอานี่ครับ อันนี้ชุด
ฝัน
เดี๋ยวไอ้สรุปให้ชุดเพื่อนมาดามให้มานะเพิ่นเด่นหากับซีอันนี้ที่บ่าวเถาลงให้
จ้ะ จ้ะ
เด่น5กับ4เน้นที่หามาดามมา
50จ้ะเน้นที่5
มี05 04
15
15 49แล้วก็ 06 06นี่
จ้ะ
เป็นโตเพิ่นมักบ่หรือจังไดเพิ่นเอา
บ่เพิ่นมันติดมาซื่อๆ
เพิ่นจับมาในชุดนี้
แม่นบ่มักดอก
อาจจะมีหาคู่
จ้ะ
ตาเน้นๆ
เน้น50ว่าซั่น
05หรือ 50 เน้นหา
เน้น5เพิ่นว่า อืม
คือ05นี่ตัวเน้นเลย
จ้ะ
15นี่ตัวร่อง
แม่น
ท่านผู้ชมนี่ตัวที่เพื่อนมาดามให้มาต่องวด
จ้ะ
นะครับตัวร่องกับหลัก4กับ0449แล้วก็ในชุดเพิ่นมี06นำ
จ้ะ
บาทนี้บ่าวเฒ่าจะเขียนความฝันมาดามกับน้องชายมาดาม
จ้ะ
ฝันโทรมาบอก
จ้ะ น้องชายฝันว่าข่อยตายว่าซั่นเลยโทรมาถามบ่เคยโทรมาจักเที่ยน้องชาย
บ่เคยโทรมาหาจักเที่ย
บ่ ฝันว่าอันมันตายอายุเท่าใดว่าซั่น 47 48แล้วแต่ว่า48บ่ทันเต็มนะ เหลืออีก2 เดือน
แต่มาดามอายุ47
47 10 เดือน
บาดมาดามมาได้ไปหยังกับบ้านเจ๊ลอตเตอรี่
ฝันว่าไปนั่งกินข้าวอยู่เฮียนลาวว่าซั่น คันเลขลาวบ่เข้าก็สิบ้านเลขที่ลาวเท่านั้นตั๊ว ฝันว่าไปนั่งกินข้าวเฮียนลาวแหม
ฝันว่าไปกินข้าวอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่เอาท่านผู้ชม
หมู่นั้นก็หาคันบ่เลขบ้านเลขที่ลาวก็เลข
เลขจากนครพนมลาว
เลขจากนครพนมแน่เลขรถลาวตั๊วไปจั่งซั้นตั๊วจักสิโตใดแค่นั้นล่ะก็เอาบ้านเลขที่ไว้ก่อนตั๊ว
บ้านเลขที่เรา167บ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม 167
167
นะครับ ตอนเลขจากนครพนมงวดที่แล้วเพิ่นก็38 ตรง
งวดนี้เพิ่นว่ามีตัวใดอยู่ข้อยก็ลืม
ๆงวดตัวนี้เขาเจ้าเน้นหลักสองมากคือ
บ่
29 หลักสี่คือ 47
บ่
หลักเก้าคือ 97 เขาเจ้าวงมาเลยงวดที่แล้วก็มาตัววงของเขาเจ้า 38 อ่ะเอา
นั่นล่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนชุดของมาดามฝัน
จ้ะ
นะครับกับเลข
เลขน้องชายฝัน
น้องชายเพิ่นฝัน
จ้ะ มีสามตัวนั่นล่ะ
อ่ะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนท่านผู้ชม
นี่ล่ะ
ตอนนี้มาดาม
บ้านเลขที่เจ๊167 ฝันเที่ยเดียว
อืม
ฝันมื้อเดียว ฝันได้สองสามมื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
ได้สองสามมื้อ
ฝันว่าไปกินข้าวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่
ฝันว่าไปนั่งกินข้าวเฮียนลาว
ว่ามันเลขเข้าหรือบ่พี่มาดาม
อยู่
167
จ้ะ
176 แม่นบ่
167
เออ ลืมข้าว
167
แล้วก็เลขกัน
ตัด 67 16
กับ 61 ว่าเออ 16 เนาะ
น้องชายฝัน
น้องชายฝัน ฝันว่าข่อยตาย อายุข่อยเนาะ
47 48
47 48 จ้ะ สองคู่ แต่ว่าข่อยมักสี่เด้งวดนี้บ่าวเฒ่า
สี่หยังล่ะพี่มาดาม
ไหวนี่แล้ว 47 48 49 แต่ว่า 61 ก็นี่ยังอยู่ 61 กับ 76 อ่ะ
จ้ะ
อ้าวท่านผู้ชมผู้ใดรอความฝันมาดามนะครับ มาดามฝันว่าได้ไปกินข้าวอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่
จ้ะ จ้ะ
มาดามว่าถ้าบ่เลขเจ๊ลอตเตอรี่เข้าก็จะเป็น
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่
จ้ะ
บ้านเลขที่เจ๊167 ท่านผู้ชมนี่
167
นะครับบ่าวเฒ่าตัดให้นำนะครับ หาผู้ใดมักนะครับ สามตัวนี้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม 167 67 16 17 น้องชายมาดามฝันว่ามาดามตายเสียชีวิต
จ้ะ
นะครับ 47 48 อายุมาดาม 47 48
จ้ะ เพราะว่าบ่ทันเต็ม 48
จะว่าเป็น 047 บ่
จักแล้ว เพิ่นแล้ว
เออ
เออ ตายก็ศูนย์ไป จั่งซั่นบ่ บ่าวเฒ่า
ศูนย์ใส่บ่มาดาม
โอ้ย มันคือหลายตัวแต่บ่าวเฒ่า
เอาสามตัวหาผู้เพิ่นมัก จับไปมาดาม อ่ะ
นี่เด้มันก็ตรงกับมันนี่อยู่เด้ล่ะบ่าวเฒ่า
เพราะว่า 04 นี่ก็มีอยู่แล้ว เขียนให้เพิ่นนำท่านผู้ชมผู้ใดมักนะครับ สามตัว หาเพิ่นจับใส่สามตัว 047 048
จ้ะ อันนี้เลขน้องไส้ฝัน อันนี้เลขข่อยฝัน น้องไส้บ่เคยโทรมาจักเทื่อ 10 ปี 20 ปี
ครับ
โทรมาถามว่าอายุเท่าใดว่าซั่น ฝันว่าตายว่าซั่นเด้ นี่แล้ว
มาดามอายุ 47 47 ย่าง 48
จ้ะ
ครับ อันนี้
2 เดือน
เพื่อนมาดามกับเขาดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่งแค่หลุดงวดที่ผ่านมาแค่นั้น
จ้ะ
นะครับ งวดนั้นก็เลขเด่นเลขหยังเพิ่นก็เข้ามานำกันเนาะมาดามเนาะ
ยังว่า
เลขวิ่งเพิ่นก็มาดี เลขเด่นเพิ่นนี่เดินดี ท่านผู้ชม อันนี้มาย้ำให้ยังเหมือนเดิมบ่ได้เปลี่ยนแปลง
จ้ะ บ่เปลี่ยน
เพื่อนมาดามก็จะมีเด่น 4 กับ 5 ท่านผู้ชม เน้นที่ 5 ตัวที่เน้นเพิ่นคือ 05 ตัวรอง 15 นะครับ 04 49 06 นี่ตัวกันเพิ่นในชุดของเพื่อนมาดาม
จ้ะ
ผู้ใดรอเลขฝันมาดามกันนี่ครับ มาดามฝันว่าได้ไปกินข้าวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่
จ้ะ
คนกินหลายบ่ คนหลายบ่
นี่แล้ว หมู่เจ้านี่แล้วก็นั่งกินนำกัน เออ
นั่งกินข้าวอยู่นำกัน
เออ กินข้าวอยู่หน้าบ้านลาว อยู่ตะแคร่ลาวหั่นล่ะ อันเลขลาวบ่เข้าก็สิบ้านเลขที่ลาวแค่นั้น
บ้านเลขที่ เอา ท่านผู้ชม นี่แหละโค้งสุดท้ายพอดี เอฟซีก็รออยู่เด้ เอฟซีอย่าลืมไปหามาดามเด้อ เพิ่นฝันไป
ฝันได้สองสามมื้อนี่ล่ะบ่าวเฒ่า ฝันได้สองมื้อ
น้องชายเพิ่นฝันกันนี่แหละ เพิ่นฝันว่ามาดามเสียชีวิตนะครับ มาดามอายุ 47 ย่าง 48
จ้ะ
บ่าวเฒ่าก็ได้จับศูนย์ใส่ให้ 047 ผู้ใดมัก 048 ก็จับเอา บ้านเลขที่เจ๊ลอตเตอรี่คือ 167 มาดามว่าฝันว่าได้กินข้าวอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่ ถ้าทะเบียนรถลาวก็ 6590 ทะเบียนรถลาว
65
ตรงกับเลขประจำบ่าวเฒ่า
บ่ 6590 ถ้าบ่เลขลาวเข้ากับบ้าน ถ้าบ่บ้านเลขที่ก็เลขรถลาว
งวดนี้มักตัวใด ได้ลอตเตอรี่ตัวใด เน้นตัวใด
งวดนี้ข้อยมัก 4 เด้
ลอตเตอรี่ มื้อเช้าไปเอานำเจ๊ตัวใด
40 กว่าใบล่ะ
ไปเอานำเจ๊ตัวใดมื้อเช้าเนี่ย
อัน 47 48 49 50 51 16 89
แต่ตัวที่เน้นๆ ตัวที่มัก
คือ 4 ข้อยมัก
คือ 4
มัก 47 ฮอด 49
มัก 47 ฮอด 49
จ้ะ
เห็นมื้อเช้ามาดามมันไปอยู่ เพิ่นได้ลอตเตอรี่ 47
47
เห็นมี 98
48 49 98
98 ก็มัก
จ้ะ
แต่คือว่ามักติด 4
มักติด 4
47 48 49
แม่น
มาดามเพิ่นมัก
แต่ว่าของหมู่ข่อยน่ะเน้น 5 แต่ว่าข่อย อันนี้ 4 ข่อย
มาดามเพิ่นก็มักนะครับ 47 48 49
แม่น
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม เพื่อได้รางวัลเลขท้าย 2 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลใหญ่เนาะ
จ้ะ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักก็เบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชม
จ้ะ แม่น
นะครับผม เอาหาโชคหาหมานเนาะมาดามเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณมาดาม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ้อกันคลิปหน้า
ให้ได้โชคได้หมานนำกันเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ